ผมขายของเนี่ยผมไม่กลัวคนบ่นแพงผมกลัวคนเขาบ่นไม่อร่อย อย่างของผมเนี่ยคนซื้อครั้งหนึ่งครั้งเดียวนะ 50,000 บาท รับรองได้ครับความอร่อยดีที่สุดในประเทศไทยรับรองว่าคุณหากินที่ไหนไม่มีครับเพราะไม่มีใครเขาสั่งเข้ามา เปิดมานานมากนะครับ40 ปีถึง50 ปีได้ก็ขายตั้งแต่เด็กแล้วแม่เขาขายมาก่อนนี่คือร้านมรดกของแม่สมัยก่อนแม่ก็ใช้หาบเอา แม่เขาบอกว่าขายปลาหมึกเนี่ยคนเดียวก็ทำได้ปลาหมึกเนี่ยมันไม่เสียวันนี้ขายไม่หมดพรุ่งนี้ก็ขายได้ถ้าเราขายก๋วยเตี๋ยวต้องล้างถ้วยล้างชามปลาหมึกนี่ไม่ต้องใส่ถุงก็กลับง่าย ปลาหมึกของเราเนี่ยมันเป็นของปลาหมึกปัตตานีดีที่สุดในประเทศไทยแล้วก็แพงที่สุดด้วยของผมขายแต่ของดีทั้งนั้นเลยคัดเกรด A ทั้งนั้นเลยไม่มีเกรด B ด้วย B บวกก็ไม่เอาของพวกนี้เราสั่งมาจากภาคใต้เพราะว่าถ้าเกิดทั่วไปเนี่ยเขาจะขายไม่ได้แต่ของผมเนี่ยขายขั้นต่ำ200 บาทสูงสุดตอนนี้มี700 บาท อย่างเช่นอย่างตัวนี้ตัว700 บาทที่เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วก็ย่อมลงมาหน่อยอย่างนี้ ก็300 บาทเนี่ยอย่าง ไอ้ที่ขาวๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปลาหมึกขึ้นนวลมันขึ้นตามธรรมชาติของเขาเองถ้าเกิดเป็นปลาอวนลากมันจะออกดำปีเลยเพราะพวกนี้เขาจะโดนน้ำแข็งพวกนี้จะไม่โดนน้ำแข็งมันเลยไม่เหมือนกันมันเลยจะแพงกว่าเขาเพื่อน พวกนี้กลางคืนเขาจับเช้าเขาแล่เลยผมซื้อทีหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าตอนนี้กิโลละประมาณ 1,300 ผมซื้อทีประมาณ100 กิโลขั้นต่ำเนี่ยมันก็แสนกว่าแล้ว แม่เขาบอกว่ามีของเนี่ยของแบบนี้มันมีขึ้นกับขึ้นมันไม่มีลงถ้าเรามีเงินสดสมมติเรามี100มันก็อยู่แค่100ถ้าเราเอา100ไปซื้อเนี้ยซื้อปลาหมึกเนี้ยมันก็อาจจะกลายเป็น200 200 กว่าบาท300ขึ้นไปเรื่อยแต่พี่ว่าไปซื้ออย่างนี้ต้องเป็นเงินเย็นนะครับไม่ต้องไปกู้ใครนะ <laughs> เตาถ่านเนี่ยทำกับข้าวอะไรก็อร่อยเพราะว่ามันหอมถ่านของผมใช้เนี่ยมันเป็นไม้โกงกางตอนนี้เราซื้อมาจากพม่ามาจากด้านระนองถ้าเราใช้ไม้ไทยเราก็มีแต่มันแพงกว่าประมาณ5 เท่า ผมขายของเนี่ยผมไม่กลัวคนบ่นแพงผมกลัวคนเขาบ่นไม่อร่อยคนกินของแพงมีกินของดีมีของมันก็เป็นระดับชั้นของมันอยู่แล้วอย่างของผมเนี่ยคนซื้อครั้งหนึ่งครั้งเดียวนะ 50,000 บาทไอ้อย่าง10,000 20,000เนี่ยถือว่าปกติ หนึ่งความซื่อตรงเราซื่อตรงกับคนซื้อสองเราทำให้ดีที่สุดเหมือนกับเรากินน้ำจิ้มของเราเนี่ยตำราเนี่ยก็ของแม่เขาถั่วเธอเนี่ยเราคั่วเองเนี่ย ถ้าใครอยากทานปลาหมึกนะครับมาทานได้ที่นี่นะครับอยู่หน้าร้านอาหารกระประพฤกษ์ถนนประมวลนะครับรับรองได้ครับความอร่อยดีที่สุดในประเทศไทยรับรองว่าคุณหากินที่ไหนไม่มีครับเพราะไม่มีใครเขาสั่งเข้ามา